Toshio Saeki วิญญาณเด็กชายผู้น่าสงสารจากคำสาปจูออน Toshio Saeki เป็นหนึ่งในผีที่น่ากลัวที่สุดในตำนานภาพยนตร์สยองขวัญญี่ปุ่นจูออน เขาเป็นเด็กชายตัวน้อยที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมในครอบครัว จนกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่ตามหลอกหลอนทุกคนที่เข้ามาในบ้านของเขา โทชิโอะเกิดมาในครอบครัวที่ดูเหมือนจะอบอุ่น แต่ความจริงแล้ว พ่อของเขาทาเคโอะซาเอกิเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง เมื่อทาเคโอะรู้ว่าภรรยาของเขาคายาโกะซาเอกิมีใจแอบรักคนอื่น เขาจึงคลั่งแค้นและฆ่าทั้งคายาโกะและแมวเลี้ยงของโทชิโอะอย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้นไม่นานโทชิโอะเองก็ต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้าเช่นกัน แม้ว่ารายละเอียดการตายของเขาจะไม่ชัดเจนมากนัก แต่ก็สันนิษฐานกันว่าเขาอาจถูกฆ่าโดยพ่อของเขา หรือไม่ก็อาจเสียชีวิตเพราะความเศร้าเสียใจ หลังจากสูญเสียแม่และสัตว์เลี้ยง โทชิโอะติดตามวิญญาณแค้นของแม่ของเขา ในการแพร่กระจายคำสาปที่จะส่งผลกระทบต่อทุกคนที่ก้าวเข้ามาในบ้านของพวกเขา เขาเป็นผีที่ค่อนข้างเฉยๆ มักจะปรากฏตัวและทำเพียงแค่มอง และทำให้คนตกใจด้วยเสียงร้องเหมียวที่น่าขนลุก วิญญาณของเขามีลักษณะเด่นก็คือ ดวงตาสีดำสนิทเบิกกว้าง ผิวซีด และเสียงร้องเหมียวที่น่าขนลุก เขามักจะปรากฏตัวในชุดชั้นในสีขาวในภาพยนตร์ต้นฉบับ อีกทั้งยังสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ โดยผิวหนังของเขากลับมาเป็นสีปกติได้เช่นกัน